เมื่อนี้ครับ เชฟสามที่สุด จะมาทำไข่เจียว วุ้นเส้น ซึ่งจะประกอบด้วย หอมแดงนะครับนี่หอมแดงนี่ใส่ไปเลยใส่หมดแล้วนะครับนี่มีหอมแดงนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ ไข่ไก่สองฟอง ตีเออต่อต่อไข่นั่นใดก็คงสิบ่ต้องมาอธิบายนะครับเนาะ นี่คือไข่เจียวกับวุ้นเส้นนะครับ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนิดนึงนะครับ แล้วก็เหยาะซอสนะครับเหยาะซอสใส่ นะครับพอประมาณนะครับแล้วก็ตีไข่ครับ หยอดซอสใส่แล้วก็ตีไข่นะครับ โอเคกระบวนการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็พร้อมนะครับต่อไปการเตรียม กระทะกระเทียมนะครับมีกระเทียม เราใส่น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันที่เราใส่คือน้ำมันหมู กระทะเดือดแล้วก็เติมน้ำมันลงไป นะครับ กระทะเดือดแล้วเติมน้ำมัน กระเทียมเราก็ทุบนะครับ บี้ให้แตกนะครับ กระเทียมแล้วบี้ให้แตก นะครับใส่ลงไปในกระทะ การทำผัดทำทอดควรใช้ตะหลิวนะครับ ใช้ตะหลิว เดี๋ยวมาดูนะครับ หอมไหมครับหอมเลยนะหอมแล้วหอมแล้วหอม เดี๋ยวไปตักข้าวครับ ข้าวมาแล้วครับ นี่ นะครับ อันนี้บ่ต้องเอาด้วยครับเนี่ยใหม่นี่ นะครับ เอาเท่านี้นะครับเราก็ พร้อมที่จะไปกินนะครับ ช้อนส้อม ส้อมช้อน แซ่บเลยครับนี่ ฟังเสียงฟ้าไปนำ โอเคครับ